จากข่าว สมรักคำสิงห์ถูกเด็ก สิบเจ็ด แจ้งความอ้างว่าถูกพาเข้าโรงแรมแถมมีข่าวหย่ากับภรรยาแล้ว ทำเอาหลายคนเห็นใจและสงสารครอบครัว โดยเฉพาะลูกสาวคนโต เบสรักวนีคำสิงห์ เพราะเธอคือสุดยอดลูก ขยันทำงานหาเงินดูแลใช้หนี้ให้ครอบครัว ตอนที่ครอบครัวล้มละลาย ขณะที่โลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปเบสที่เคยไปออกรายการชาใจแชร์ริ่ง อี พี ศูนย์จุดสาม เมื่อประมาณ สี่ เดือนที่แล้วซึ่งบางช่วงของรายการนั้น น้ำชา พิธีกรถามว่าจากเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิต ซึ่งเบสคำสิงห์ได้ตอบว่าจริงๆต้องเป็นเหตุการณ์ยายเสียแต่กลับไม่ได้ร้องขนาดนั้น เพราะว่าเหมือนเราเข้าใจว่ามีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเราต้องอยู่ให้ได้ แต่จะเป็นเรื่องพ่อมากกว่าชอบไปก่อเรื่องแล้วเราต้องใช้หนี้ให้เขาแล้วมันไม่จบสักที ฟีลเหมือนกับว่าเอาเงินไปซื้อกระเป๋ายังดีกว่า หัวเราะ หนูก็คิดแบบเด็กๆเหมือนกันนะ นอนร้องไห้ ทะเลาะไหม ไม่ค่ะ หนูไม่เคยด่าพ่อไม่เคยว่าก็คือทุกครั้งที่ขอก็คือโอนให้ตลอดแต่ก็จะมีแอบร้องไห้บ้าง บ่นกับพ่อไหมหรือพ่อไม่เคยเห็นเราร้องไห้ คือเขาต่อยมวยมาเขาเหนื่อยแล้วอีกอย่างเขาคงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องเหมือนโดนโกง จากการไว้ใจคนผิด เหมือนถ้าเราไปพูดเหมือนตอกย้ำเขาหรือเปล่า ก็เลยไม่พูด